ขอต้อนรับตรุษจีนด้วยสิบดาราสาวหมวยแซ่บสวยแรงเซ็กซี่แรงกันบ้างค่ะ ใกล้ตรุษจีนแบบนี้โผดาราหมวยต้องมาเลยค่ะมาขอเริ่มต้นที่สาวหมวยเบอร์ต้นอย่างเมพิชญ์นาฏนะคะ เรื่องของความสวยความหมวยก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ กลายเป็นหมวยอินเตอร์ไปแล้ว ส่วนเรื่องความแซ่บเวอร์นั้นก็ใครๆก็รู้ชื่อเสียงของเธอดีว่าเซ็กซี่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะและตามมาติดๆด้วยคริสหอวังที่หมวยบอกยี่ห้อมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือความแรงความแซ่บของสาวคริสที่เซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะอาอาแล้วมากันที่หมวยแซบอย่างดิวอริสรากันบ้างค่ะ คงไม่ต้องบอกว่าสวยและหมวย แถมเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะ ดูได้จาก ไอ จี ส่วนตัวที่ขยันรัวความแซบออกมาได้ตลอดเลยล่ะค่ะขอต่อด้วยหมวยอินเตอร์อย่างปันปันสุทัศตาค่ะ ดาราสาวคอนเซปต์ขาวสวยหมวยเซ็กซี่ของแท้ แถมด้วยความมั่นใจในตัวเองแบบเต็มเปี่ยมเต็มที่แล้วนะคะ ทำให้ปันปันกลายเป็นไอดอลวัยรุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและมากันที่หมวยสไตล์เกาหลีอย่างซอจียอนกันบ้าง แม้ความสดใสน่ารักจะมาแรงกว่านิดหน่อย แต่เรื่องความเซ็กซี่ก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ จียอนจัดเต็มไม่แพ้ใครเหมือนกัน และหมวยสวยเวอร์อย่างแป้งออนจิรา ก็แซบแรงมาแต่ไหนแต่ไรเหมือนกัน ถึงเดี๋ยวนี้จะลดดีกรีความเซ็กซี่ลงไปบ้าง แต่ก็ยังติดอันดับหมวยแซบของเราอยู่ดีละค่ะ และมาต่อกันด้วยหมวยรุ่นเล็กนะคะ กับเชอรีน น้องสาวสุดเลิฟของนิชคุณ ที่เซ็กซี่เล็กๆมาตลอด ถึงตอนนี้จะยังไม่แซ่บเวอร์เท่ารุ่นพี่ แต่ก็เป็นหมวยแซ่บคนหนึ่งกับเขาเหมือนกัน มากันที่ต้าเหนิง กัญญาวีนะคะ หมวยหน้าเก๋ที่ติดอันดับหมวยแซบมาตลอดเหมือนกัน แต่ขอแซบแบบเป็นตัวเอง ไม่อิงกระแสใดๆทั้งนั้นจ้า สำหรับอันดับหมวยแซ่บเบอร์ต้นๆต้องมีชื่อของไมค์อุทัยทิพย์มาด้วยทุกครั้ง โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำหลายสไตล์ที่เจ้าตัวนำเสนอผ่าน ไอ จี ส่วนตัว แต่ละลุคนี่นะ แซ่บเวอร์ และขอปิดท้ายด้วยจันจิไกอาค่ะ หมวยแซ่บหวานใจพระเอกหนุ่มมาริโอ ที่เซ็กซี่แบบแนวๆตามสไตล์ของเธอมาตลอด ใครไปส่อง ไอ จี ส่วนตัวของเธอจะรู้เลยนะคะว่าแซ่บแรงไม่แพ้รุ่นพี่แน่นอน แล้วก็จบความแซ่บไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ